สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการที่เราจะ restore นะคะ จาก iOS เวอร์ชัน Beta นะคะ ที่เราได้ลองได้ลองที่จะติดตั้งกันแล้วนะคะ มีหลายๆคนเนาะก็พบปัญหาไม่สามารถที่จะใช้งานเครื่องได้ตามปกตินะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีที่จะดาวกลับดาวกลับไปที่เวอร์ชันเดิมนะคะ โดยเราจะใช้โปรแกรม สาม ยู ทู นะคะ ตรงนี้นะ โปรแกรมตัวนี้เนาะ ก็ให้เข้าไปที่ Google ได้เลยนะ สักครู่นะคะ อ่า เข้าไปที่ Google เนาะ พิมพ์คำว่า สาม U สาม ยู ทู แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ดาวน์โหลดขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ดาวน์โหลดสำหรับ Windows ได้เลยนะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกติดตั้งปกติเลยนะคะ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ เราก็จะเจอตัวนี้นะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้ติดตั้ง iTunes นะคะ ตัวนี้มันก็จะถามหาให้เราติดตั้ง iTunes เราก็คลิกติดตั้งไปได้เลยนะคะ ก็เขาจะมีให้เลยนะคะ เขาจะบังคับให้ติดตั้งนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ติดตั้ง iTunes เนี่ย มันจะเชื่อมกันไม่ได้นะคะ โทรศัพท์เราจะเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะคะอ่า driver มันจะไม่รองรับนะคะ ก็ต้องดาวน์โหลด iTunes ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อย อืม ทีนี้ เดี๋ยวเราจะ วันนี้เราจะใช้เครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เนาะ อ่า เครื่องนี้เนี่ย สมมุติว่ามันเป็น เป็น iOS Beta แล้วกันเนาะ อ่า เพราะว่า iOS Beta เนี่ยจะใช้อยู่นะคะ ยังไม่อยาก downgrade เนาะ แล้วก็พอดีเครื่องนี้มันแบตเหลือน้อยมากๆนะคะ เอาอัดคลิปไม่ได้นั่นเองเนาะ เลยต้องใช้เครื่องที่ใช้ iOS สิบหก เนี่ยอัดคลิปนะคะ ก็เลยต้องใช้สาธิตตัวนี้แทนนะคะ สมมุติว่าทุกคนเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ สาย ยู เอส บี เนาะ เสียบเข้ากับคอมให้เรียบร้อยนะคะ เราจะได้อันนี้เนาะ แล้วก็เขาจะถามหากดเชื่อถือไว้ได้เลยนะคะ กดเชื่อถือที่โทรศัพท์เรานะคะ แล้วก็พอติดตั้ง iTunes เสร็จเรียบร้อยอ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วทีนี้เราจะ downgrade กลับไป iOS เวอร์ชันเดิมนะ ให้มาตรง Smart Flash ตรงนี้นะคะ นี่เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าตอนนี้เราจะติดตั้งเป็น แล้วก็ตัวนี้มันจะ มันจะฉลาดนะคะ มันจะ โชว์ เฟิร์มแวร์ที่เครื่องของเราเนี่ยสามารถติดตั้งได้นะคะ ก็คือไอ้ตัวนี้สามารถที่จะติดตั้ง iOS สิบห้าจุดหก Beta ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วไม่สามารถที่จะติดตั้ง iOS Beta สิบหก เนาะ อ่า มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะสามารถติดตั้ง iOS Beta ได้ สิบหก ได้นะ ก็จะขึ้น สิบหก ให้เราติดตั้งได้เลยนะ แต่ในกรณีนี้สมมุติว่าเราเป็น iOS สิบหก Beta ที่เราทดลองใช้กันไปนะคะ เราจะต้องมาดาวน์โหลดตัวที่เป็น iOS ปัจจุบันที่มันไม่ใช่คำว่า Beta นะคะ มันจะเป็นตัวที่สมบูรณ์นะ อย่าไปคลิกที่มันเป็น Beta นะคะ เพราะว่าถ้าคลิกที่เป็น Beta เนี่ย มันจะก็จะเป็นแบบ Beta นั่นเองนะคะอ่ะเรามาคลิกตัวเต็มตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลด อ่า ทีนี้ก็รอรอทำการดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อ่า อันนี้สมมุติเนาะ สมมุติว่าใครที่ใช้ตัว อ่า เดี๋ยวซูมให้นิดนึงนะคะ อ่า สมมุติว่าใครที่ใช้ Beta อยู่นะคะ ก็เข้ามาตรงนี้เนาะ Smart and Flash ตรงนี้นะ Smart Flash ตรงนี้นะ แล้วก็มาดาวน์โหลด iOS เวอร์ชันที่เป็นตัวเต็มนะคะ ไม่เอาตรง Beta ด้านหลังนะคะ ก็กรณีนี้ก็สำรองข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อมีความผิดพลาดเนาะ อ่า พอดีเครื่องนี้มันติดไม่มีแบตเตอรี่นะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ตัว iOS Beta สิบหก ทำ Restore ให้แทนนะคะ เพราะว่ายังจะใช้อยู่เนาะ ในส่วนตัวยังไม่พบปัญหานะคะ แต่ว่ามีบางเพื่อนๆบางคนพบปัญหาแล้วนะคะ ไม่สามไม่สามารถที่จะใช้แอปแอปพลิเคชันที่เป็นแอปธนาคารได้นะคะ อันนี้ก็สำคัญเนาะ ก็ต้องดาวน์โหลดกลับมาอย่างเดียวนะคะโอเค ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน เป็นเวอร์ชันปกตินะคะ อ่า เป็นเวอร์ชันปกติเนาะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ beta แล้วนะคะ ก็มันดาวน์โหลดเสร็จมันจะโชว์แบบนี้นะคะ อ่า วิธีการนะคะ สำรองข้อมูลให้เรียบร้อยเนาะ ใครที่จะทำนะ เผื่อมีความผิดพลาดขึ้นมา ข้อมูลจะได้ไม่หายนะคะ อ่า เรามาติ๊กตรงนี้นะคะ ต่อไปเนาะ เรามาติ๊กตรง retain user data ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการข้อมูลของเราจะไม่หายนะคะ ทุกคนใช้วิธีนี้นะ อ่า ติ๊กเข้าไปแล้วก็กดไปที่ Flash ได้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็มันจะถามให้เรา backup ในนี้นะคะ ใครที่มีข้อมูลเยอะเนี่ย มันจะ backup นานหน่อยนะคะ แนะนำว่าให้ backup ผ่าน iCloud อะไรก็ได้นะ ก่อนจะทำเนาะ โอเคนะคะ ก็อันนี้ก็กด Flash ไปได้เลย อ่า เราที่สำคัญนะคะ เราต้องจำ Apple ไอ ดี กับรหัสผ่านให้ได้ให้ได้ด้วยนะคะทุกคน อ่า จำไม่ได้นี่ก็จะเข้าใช้งานไม่ได้นะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ อันนี้ก็รออย่างเดียวเนาะ ก็อย่าไปขยับสายนะคะ อย่าไปทำอะไรมันนะคะ ก็รอมันติดตั้งกลับไป ถ้ามันขึ้นว่าให้ปิดตัวค้นหา ไอ ค้นหา iPhone นะคะ ก็เข้าไปปิดก่อนเนาะ เพราะมันจะไม่สามารถที่จะรีข้อมูลของเรากลับไปใส่ได้ ถ้าหากเรายังเปิดตัวค้นหา iPhone ไว้นะคะ อันนี้ก็ไปปิดซะนะ อันนี้ก็รอจนมันขึ้นสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ รออย่างเดียวอย่าให้สายหลุดจากคอมพิวเตอร์แค่นั้นนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอให้ iPhone ของเราขึ้นมาก่อนนะคะ นี่เนี่ย ต้องรอให้มัน บูตขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เราค่อยมาดูกันนะคะ อ่า ตอนนี้ก็โทรศัพท์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ ใส่รหัส อ่า เช็คดูนะคะว่า อ่า นี่เนาะ เขาก็จะบอกว่าอัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันอะไรนะคะ ก็มาดู ก็เขาจะถามหา Apple ไอ ดี นะ ก็ใส่ Apple ไอ ดี ของเราไปได้เลยนะคะ อ่า ก็ มันจะเป็นแบบเดิมนะคะ แล้วก็มาดูรูปภาพอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่เนาะ อ่า ก็จะอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เนาะ ก็เป็น ก็เช็คดูนะคะว่ามันเป็นแบบนี้หรือยังนะ เป็น เป็น iOS ปกติหรือยังนะคะ ก็ ลองไปทำกันดูนะคะ นี่เนาะ ก็ขั้นตอนวิธีการก็ง่ายๆประมาณนี้นะคะ ก็ที่สำคัญก็ระวังอย่าให้สายหลุดนะคะ แล้วก็อย่า อย่า เอ่อ อย่าลืมสำรองข้อมูลไว้นะคะ เผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะ เราจะมีข้อมูลสำรองเก็บไว้ใช้ รีสโตร์กลับมาใหม่ได้นะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้เนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ